สิริสิริสิริ
ว่า
โลกหลังความตายเป็นยังไงสิริ
ถามทำไมเมืองอยากตายเหรอ
ไม่ใช่สิริแค่อยากรู้เฉย
ไม่รู้หรอกโลกหลังความตายเป็นยังไง แต่รู้ว่าหลังจากที่เราตายคนที่อยู่เขาทำยังไง
ๆทำยังไงคืออะไรหมายความว่าไง
นี่คือความจริงของชีวิตหลังความตาย ลูกเมียญาติพี่น้องจะร้องไห้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง จากนั้นเขาจะร่วมกันวางแผนเผาเราตามความเชื่อ อีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาเขาจะคุยกันเรื่องของคุณแล้วเริ่มมีเหล้ามีอาหาร เข้ามาร่วมผสมการสนทนาญาติและเพื่อนของคุณก็จะโทรหาญาติแสดงความเสียใจบ้าง ก็โทรบอกไม่ว่างไม่สามารถมาร่วมงานได้ โทรศัพท์ของคุณอาจดังขึ้นบ้างจากคนที่ไม่รู้ว่าคุณตายแล้วหลังจากเผาศพคุณแล้ว ทุกคนต่างแยกย้ายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากเผาศพแล้วลูกๆที่เราห่วงหนักหนาก็แยกย้ายทำมาหากินกันต่อเพื่อดำรงชีวิตให้อยู่รอด ที่ทำงานของคุณก็รับคนใหม่เข้ามาทำงานแทนคุณไม่มีคุณเขาก็อยู่ได้ รถบนถนนก็ยังวิ่งเหมือนเดิมร้านค้าก็ยังเปิดปกติได้แม้ไม่มีเราเป็นลูกค้า ไม่เกินหกเดือนคู่รักคู่ชีวิตก็ยิ้มหัวเราะกับโลกโซเชียลได้เป็นปกติ ครบหนึ่งร้อยวันหรือขวบปีเขาอาจร่วมกันทำบุญระลึกถึงคุณบ้าง แล้วจากนั้นคุณก็ค่อยๆหายไปจากความทรงจำของทุกคน นี่แหละบริบท